ตุการณ์โจมตีที่โรงพยาบาลในกาซาเมื่อคืนนี้ถูกประณามไปทั่วโลกเลยนะคะ เรามาดูท่าทีของเหล่าผู้นำโลกกันค่ะว่าจะช่วยแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ โดยทางผู้นำของจีนนะคะ อย่างท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และผู้นำของรัสเซียอย่างปูตินก็มีการหารือกันในเรื่องนี้ในวันนี้ด้วยค่ะ รวมทั้งเรามีความคืบหน้าจากนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยออกมาจากอิสราเอลค่ะเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ 3 จุดขัดแย้งหลักที่เกิดขึ้นบริเวณฉนวนกาซาในตอนนี้นะคะ รวมไปถึงชายแดนอียิปต์และฝั่งของเลบานอนด้วยค่ะ จุดแรกที่เกิดการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อคืนนี้ก็คือทางตอนเหนือนะคะ ของฉนวนกาซาที่เห็นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นจุดที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลก็คืออัลอาลีอัลราบี ถูกโจมตีทางอากาศจนทำให้อาคารโรงพยาบาลทั้งหลังเนี่ยถล่มลงมานะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 500 คน ตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไหน เพราะว่าอิสราเอลก็ปฏิเสธ ปาเลสไตน์ก็บอกว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลนะคะ โดยทางอิสราเอลบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพันธมิตรที่สนับสนุนฮามาสอย่างอิสลามิกจีฮัดที่ยิงจรวดพลาดไปโดนโรงพยาบาลซะเองนะคะ ก็ทำให้เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาล แล้วก็มีความสูญเสียมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ที่อิสราเอลและฮามาสมีความขัดแย้งกันตั้งแต่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนจุดที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมคะก็คือเป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็ถูกโจมตีซะแล้วนะคะ ก็คือจุดผ่านแดนราฟาอียิปต์นั่นเองค่ะ เป็นเส้นทางเดียวเลยนะคะ ที่ไม่มีพรมแดนติดกับอิสราเอล จุดตรงนี้ค่ะ เป็นพรมแดนระหว่างอียิปต์และฉนวนกาซานะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เดิมทีจะเป็นจุดที่เป็นช่องทางส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจาก UN เข้าไปนะคะแต่ก็ถูกโจมตีแล้วเมื่อวานนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ของ UN ก็เสียชีวิตไปหลายราย แล้วก็มีคำเตือนเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้อาหารที่จะส่งไปช่วยประชาชนเนี่ยค่ะใกล้จะหมดแล้วใน 4-5 วันข้างหน้านี้ และจุดขัดแย้งหลักที่ 3 นะคะ ด้านนู้นเลยค่ะคุณผู้ชม คือภาคเหนือของอิสราเอล ซึ่งเป็นพรมแดนที่ติดกับเลบานอนนะคะ มีการโจมตีตอบโต้กันไปมาระหว่างกองทัพของอิสราเอล แล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่หลายฝ่ายกังวลว่าความขัดแย้งเนี่ยอาจจะบานปลายลุกลามออกนอกไปจากพื้นที่ของอิสราเอลค่ะท่าทีของผู้นำโลกต่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูที่โจไบเดนกันก่อนนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางยังไม่ถึงอิสราเอลนะคะ เขาจะไปที่เทลอาวีฟของอิสราเอลวันนี้ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ไปคุยประเด็นสำคัญเร่งด่วนนะคะ ก็คือการส่งความช่วยเหลือเข้าไปสู่ฉนวนกาซานะคะ แล้วก็จัดทำแผนการเปิดทางให้ได้เร็วที่สุดค่ะส่วนมหาอำนาจ2แห่งนี้นะคะ อย่างจีนและรัสเซียค่ะ สีจิ้นผิงและปูติน ตอนนี้อยู่ที่ปักกิ่งนะคะมีการประชุมนะคะแถบและเส้นทางมีการหารือร่วมกันหลายเรื่องแล้วก็ปมความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลด้วยทั้งสองผู้นำมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะว่าต้องการให้มีการเจรจาเกิดขึ้นและจีนก็เตรียมที่จะส่งทูตพิเศษไปยังอิสราเอลภายในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนไทยเราล่ะคะนายกรัฐมนตรีของไทยท่านเศรษฐาทวีสินนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ปักกิ่งเหมือนกันกำลังประชุมแถบและเส้นทางที่กรุงปักกิ่งนะคะบอกว่ามีสัญญาณบวกนะคะในการช่วยเหลือ17ตัวประกันคนไทยและตอนนี้เราที่ต้องทำก็คือเตรียมเอาคนไทยออกมาให้ได้เร็วที่สุดออกมาจากพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่อันตรายก็จะมีการเร่งเจรจานะคะกับสายการบินอย่าง Emirates แล้วก็ Qatar Airways ด้วยค่ะส่วน 20 ตุลาคมนี้ท่านมีภารกิจไปที่ซาอุดิอาระเบียนะคะไปเจอกับมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียก็คือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานก็จะมีการหารือเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งในทางออกสำคัญนะคะที่จะช่วยลดการสูญเสียจากเหตุการณ์ความขัดแย้งในครั้งนี้ก็คือการจัดตั้งเขตปลอดภัยหรือว่า safe zone ค่ะซึ่งคาดการณ์กันว่าก็จะเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่พลเมืองตอนนี้อพยพหนีภัยสงครามไปอยู่กันเป็นจำนวนมากแต่ก็ต้องตามกันต่อไปค่ะว่าจะสามารถจัดตั้งได้สำเร็จหรือไม่ค่ะ
ครับ